สวัสดีค่ะค่ะดลพรนะคะนิวนะคะเป็น
เชิญครับ
HR Specialist ค่ะจากมหาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะค่ะ
เป็นฝั่งสถาบันการศึกษานะฮะนี่ตำแหน่งงานที่กำลังมองหาอยู่เป็นตำแหน่งงานด้านไหนครับ
ตำแหน่งเป็น UI Designer ค่ะใช่
งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นจากการทำ job post ก่อนเลยนะครับก่อนที่จะไป
ค่ะ
search กันเริ่มจากหน้าแรกเลยนะครับ ในการทำ post job นะฮะ
คราวนี้ลองปรับเมนูเป็นภาษาอังกฤษบ้างเพราะหลายท่านเคยถามมาเยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
ต้องการมีประสบการณ์ใช่ไหมครับตำแหน่งนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะมีประสบการณ์ค่ะ
ประสบการณ์นะครับ ชื่อตำแหน่งก็คือเป็น
แล้วก็
UI Designer เลยไหม
ID ใช่ค่ะ
UI Designer แต่อันนี้ผมถามเพิ่มเติมแต่ถ้าเป็น
นะครับ
UX UI มาก็น่าจะได้เหมือนกันไหม
ได้ไหม
ได้ค่ะได้
UX แล้วก็ slash UI ก็ได้นะครับ
UI Designer ได้
อ่า
UX slash UI comma UX
ค่ะ
UI slash UX ก็มีนะตัวอย่าง
อ่าได้ค่ะ
โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็
ครับผม
จริงๆ น่าจะมีชื่อที่ระบบแนะนำด้วยนะ เดี๋ยวทีมงานลองเลือกให้ผม
ครับ
Multimedia Designer นี้ด้วยก็ได้ค่ะที่มีแนะนำอยู่
อ๋อ Multimedia Designer
ดีครับ ดีครับ Multimedia Designer โอเค
ได้ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าในชื่อตำแหน่งที่แนะนำเพิ่มเติม ผมอาจจะแนะนำเพิ่มเติมคือถ้าเป็น
ครับ
Designer หรือพวก web designer Creative Designer แต่เราไปใส่ keyword UX UI นะ คุณดลพรเอาด้วยไหม
อ่าค่ะ
อืม
ได้ได้ค่ะพวก web designer อะไรเงี้ย
ครับ
ผมว่าพวกนี้เดี๋ยวเราเลือกไปเผื่อนะ
ได้
Creative Designer นะฮะ
ค่ะค่ะ
ครับ
อันแรกเดี๋ยวเราเลือกไปด้วย แล้วก็ถ้าเป็น Digital Marketing Online Marketing ที่เขาทำ
อืม
UX UI เอาไหมครับ
ได้ค่ะถ้ามีประสบการณ์
เราเลือกอันล่างสุดไปเผื่อ โอเค
เอาทุกอย่าง
แล้วก็
เดี๋ยวเราค่อยกรองได้
UX UI แล้วก็ใส่เป็น
ค่ะ
keyword UX UI UX เฉยๆอาจจะเอาออกก็ได้นะครับ
ครับ
ถ้าคุณดลพรเน้นที่
ค่ะ
UI นะ
UI ครับ
เดี๋ยว UX เฉยๆเอาออก
ค่ะค่ะ
แล้วก็ลองเป็นติดกันด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ว่าเราอาจจะกันเหนียวนะ
ครับ
UX แล้วก็
ครับ
slash UI ติดกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในการใส่คำที่เป็น keyword นะฮะการเรียกว่า
ใช้โปรแกรมอะไรเป็นหลักครับ
ครับ
โปรแกรมเป็น Figma ค่ะ
Figma Figma ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเค Figma นะ
ครับ
โอเค
นี่คือตัวโปรแกรมหลักที่ใช้เลยในหน้าที่งานนี้นะฮะ
ค่ะแล้วก็มีพวก Adobe
Adobe โอเค
Adobe ครับ
ค่ะ
Adobe อะไรเจาะจงไหมฮะ
XD
XD นะ
ค่ะ
โอเค Adobe XD โอเค
ครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ใช่ค่ะ
ครับ
โอเค งั้นผมว่า keyword ประมาณนี้เลยนะครับ
คร่าวๆก่อน
สายอาชีพก็ถ้าใครจะเลือกกราฟิกฝั่งกราฟิกอย่างเดียวก็ได้
ไอที ครับ
ใครจะพ่วง
ครับ
IT
ด้วยก็ได้
สายกราฟิกไปเผื่อด้วยก็ได้อ่ะถ้าเป็นโพสต์งาน
ครับ
ตอนนี้มันเจอประมาณ
ครับ
3,000 คน
3,000ครับ
ที่จะจับเนี่ยครับ
อืม
UX UI ประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยไว้สำหรับโพสต์นะครับ
ครับ
ก็จะไม่ต้องแม่นมาก
ครับ
แต่เดี๋ยวเราไปดูที่ Search แต่จริงๆมันแม่นอยู่แล้วนะ
ครับ
ด้วยตัวระบบแต่ว่าอาจจะโพสต์ให้กว้างหน่อยก็ได้เพื่อ
อืม
ครับ
เรียกใบสมัครนะครับป.
ตำแหน่งที่การ
ตรีขึ้นไปไหมครับตรี
ใช่ค่ะปริญญาตรีขึ้นไปค่ะ
ครับ
ปริญญาตรีขึ้นไปทำงานกรุงเทพไหมครับ
ครับ
กรุงเทพค่ะ
โอเค เงินเดือนคร่าวๆก็ได้ครับ
เงินเดือนคร่าวๆใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือตั้งแต่ 25,000 ถึง50,000
ครับ โอเคโดยประมาณ
ค่ะค่ะ
ครับอันนี้จะโชว์ก็ได้จะซ่อนก็ได้นะหลายๆท่านที่โพสต์งานนะครับแล้วก็
อ่าค่ะ
จากข้อมูลที่เราคีย์เพิ่มไปก็
อันนี้สมมุติเราโพสต์เสร็จแล้ว
ครับครับ
ถ้าสมมติเวลาเราโพสต์มันจะต้องขึ้นหน้าแบบนี้มีตำแหน่งใกล้เคียงแนะนำเป็นวิดีโอให้ด้วยนะครับแล้วก็
อืม
ใช่ครับ
จะมี one click search อยู่ตรงกลางเราก็กดได้เลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็จะเชื่อมโยงไปที่ระบบ Search แล้วก็ข้อมูลเดิมที่เราคีย์ไว้เมื่อสักครู่นี้ก็ยังคงตามมานะครับ
ใช่ครับก็โพสต์งานปุ๊บเรากด
อืมค่ะ
one click search ก็จะไปเจอผลลัพธ์เลยนะครับเดี๋ยวลองดูกันนิดนึงเดี๋ยวผมขอดูที่ชื่อตำแหน่งกับ keyword ก่อนเราจะไปกรองนะครับJunior
ครับ
UX UI Designer ลักษณะ
ครับ ครับ
อ่า
แบบนี้นะครับ keyword Adobe XD Figma คนนี้ครบเลยน่าจะได้เลยแบบนี้ถูกไหมฮะขวามือ
ครับ
อ่าใช่ค่ะใช่
ล่างนะ
ครับ
ทีมงาน
ค่ะ
โอเคนะครับคนที่2 UX UI Adobe XD โอเคคนนี้อาจจะไม่มี
ครับ
Figma มี Adobe XD นะครับเดี๋ยวลองเอามี
ครับ
อ่าเอามี
Figma ด้วย
Figma ด้วย
เนี่ยครับ
โอเคแล้วก็สไลด์ลงมาครับ
คุณสมบัติค่อนข้างครบเลย
UI โอเค
Designer ครับ
UI อย่างเดียว Figma โอเค
ครับ
อ่าค่ะ
นะครับผมว่าชื่อกับ requirement น่าจะตรง step นึงแล้วถาม
ครับ
ค่ะ
คุณวรพรอยากกรองอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อาจจะกองเป็นแบบประสบการณ์ทำงาน
ประมาณกี่ปีครับ
ขั้นต่ำประมาณ2
ครับ
ปีค่ะ
ขั้นต่ำ 2 ปีนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูผลลัพธ์นิดนึงแล้วก็ขั้นต่ำ2ปีแล้วซีเรียสไหมครับว่าอายุไม่เกินเท่าไหร่หรือว่าเงินเดือนที่รับอยู่ปัจจุบันไม่เกินเท่าไหร่ไหมครับเดี๋ยวจะได้
2 ปีขั้นต่ำ ครับ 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 อ่า ก็กรองได้เหมือนกันนะ
อืมอาจจะกองเป็นอายุด้วย
ครับ
ต้องตั้งแต่ต่ำสุดหรือว่าใส่แค่สูงสุดอะไรอย่างนี้ได้
ใส่แค่อย่างใดอย่างหนึ่งได้
ได้ใช่
ลายเปิดได้
อ๋ออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะก็ไม่
ครับ ครับ
เช่นไม่
เกิน40
โอเคดีครับ
ใส่สูงสุดไว้40
โอเคงั้นเดี๋ยวทีมงานใส่40ให้นิดนึงแล้วก็ดูผลลัพธ์นะครับประสบการณ์อย่างน้อย2ปีแต่ไม่เกิน40ไม่จำกัดอายุเหลือกี่คนนะครับทีมงาน
ครับ ครับ 1,000นะประมาณ1,000
โอเคนะครับแล้วก็สไลด์ลงมาดู
ครับ ครับ
ประมาณนี้นะครับ
อืมค่ะ
Adobe
ครับ UX UI
ปึ๊บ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  XD UI
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ผมตอบเผื่อเลยแล้วกันเผื่อบางท่านสงสัยระบบเรียงคนที่ตรงสุดขึ้นมาให้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าตรงเท่ากันปุ๊บใครที่เข้าสู่ระบบก่อนถึงจะขึ้นมานะครับจะสังเกตว่าอย่างคนที่2เนี่ยเข้าระบบเมื่อวานนี้นะครับแต่เขาอาจจะขึ้นมาเป็นคนที่2เพราะระบบอาจจะมองว่าเขาจะตรงกว่าหรือเปล่านะฮะ
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ประมาณนี้นะครับ Figma นะครับ UI Designer ทีมงานสไลด์ลงมาอีกสักคนหนึ่งนะครับ UX UI โอเคนะฮะ Adobe XD Figma คุณดลพรวิธีการประมาณนี้ผลลัพธ์ประมาณนี้ถือว่าตรงไหมครับ
ครับ
happy หรือยัง
ก็ตรงค่ะ
อยากเพิ่มเติมอะไรอีกไหมฮะในการ search
รู้สึกว่าคนมันยังเยอะอยู่ค่ะ <laughs> ก็เลยอยากจะแคบลงมาอีก
อ๋อจำนวน <laughs> เจอเยอะเจอเยอะ
อ๋อโอเค ทีมงานเลื่อนขึ้นไปบนสุดนิดนึงนะครับจำนวน
ครับครับ
โอเคถ้าคนยังเยอะนะด้วยเวลาจำกัดอาจจะถามคุณดลพรลองไปกรองดู
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถือถ้าตรงแล้วเนี่ยลองเลือกไปก่อน
ครับ
อืมค่ะ
นะครับแล้วถ้าสมมุติอยากได้แคบลงเช่น
ครับ
เงินเดือนขอไม่เกินเท่านี้นะครับอันนี้ผมฝากคุณดลพรไปเล่นได้เต็มที่เลย
อืม อ่าฟิลเตอร์
ดีไหมครับ
อ๋อโอเคได้
เพิ่มเติมได้
วิธีการ wording ประมาณเมื่อสักครู่นะครับแล้วผมฝากคุณไปเล่นเองด้วย
ค่ะค่ะ
ครับ
ได้ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
นะประมาณนี้
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับที่มาแบ่งปันข้อมูลกับเรานะครับ
นะฮะโอเคครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ